เราฟังเสียงฝ่ามห้องกองสนันทางแก่หนูเดโน หันมาทางแก่แมวแก้วอาคเนเบื้อง เสียงฟ้าคึมข้างห้องทางปัทิมเมฆตั้ง สอ หอหรือดีอูดเอายามขายดอกบายบง ตาเว้นอัดสะดุงภายสายันกันฟ้าห้อง วัน มวนปัสสาแตกจนมันตนเต็นอยู่งายัง จักว่าเสือตื่นสร้างหรือสร้างตื่นเสือดาวหันหลังไปคนทางเบิ่งหาให้ผิววัน มาทางดอนขุดไม่มาทางผู้ผูกเขาให้นับแต่จากเมืองมาจากว่าไก่และไก่ บ่เคยได้พบเห็นเลย อันความทุกข์เถื่อนี่บ่แม่นทุกข์เล่นเล่นมันกวงใหญ่ไพศาล บ่มีแนวประมาณนับเปรียบประมาโอ้ยกันเอาได้ คิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งใจเศร้าบ้านอีสานเฮาได้ทุกข์ยากแสนลำบากอังเอาเที่ยวขอเข้ามาใส่แรง ธรรมศาสตร์แห่งแรงลูกไข่เอวหลายคน นั้นไปทางพลขุดต่อปลูกไข่มันจนหิวลา แม่นสิหาขอเข้าตามคามีบ้านเพิ่นบ่มีเงินจ่ายใส่สิทนได้ดอกหมื่นปีโอ้ย พอมีเมียอ้อยเว้าเย้าหยอกเป็นแรงใจดีนอบ่ได้นอนทนทุกเปียวกายกันได้ดู มีผู้ดังไฟถ้าผัวไปให้กลับมาพาลูกน้อยเอินเอินสาย เจ็บวันไหนเมียบีบคั้นขันขันคนในซอยเก่า มันพอบรรเทาได้กำลังใจเต้นตึงบาดว่าเมียมาหูดเฮ็ดหน้าบูดอึงตึงยามผัวเขา เหมือน ละยามผัวหลังให้ลกลงบันไดไปในป่าดีโน ฟังเสียงจ๋าและจ้าเสียงจ๋าเว้าต่อลูกชาย ละนี่ละหนอยายเท่ากำลังใจแห้งเหี่ยวมีแต่ลูกคนเดียวโอ้โอ้โอ้ เที่ยวประโลมเก่าเอายามกินข้าวลูกนั่งเฮียง ผมก็เพี้ยนถนอมเลี้ยงหาขุดมันก่อยเผือกตื่นแต่ดึกลุกแต่เศร้าบ่เคยว่าโอเสียดสี หนึ่งเขาสุกแล้วจังสิผมเฝ้าแบ่งไปค้นทางโอ้ยยาอันคำนางมินกุยนายสะอางกันพังหาย เป็นน้ำสายแน่นเข้าซ้ำเป่าสิทนอยู่ผมมาทวนนึกหูเห็น แจ้งทุกประการโอ้ย มีสองคนทอนั้นอยู่ในโลกโลกาคือหลวงตาคำมีอยู่วัดดอนได้นอนแลง ผู้หักแพงเหลือหล่นคนที่สองนั่นคือลูกบ่ลังเกียดเยียดเย้ยสั่งคอยว่าเนาเหม็นโอ้ย วันนี้เป็นความทุกข์ภายในหัวใจคอยสาวคำนางบ่ฮู้เรื่อง แม่นบ่ได้นอน เอียงเพียงแต่ตาและยิ้ม พอที่ได้อิ่มเอม ผู้ฟังเออเออโอ้โอ้โอ้ ผู้ฟังเอ๋ยแม่นาสิหายปิงปิงดาบักปอบหรือผีผมก็ยินดีรับเพราะอยากฟังเมียว่าโอ อดเอาเด้ออดเอาใจดีไว้ขันติธรรมอย่าแตกโอ้ แรง ละมือนี้ถึงย้ำแรงแบกพื้นแงงสู่บ้านโอ้ กันเฮือนน้อย ลูกนั่งคอยกันเฮือนน้อย ลูกนั่งคอยโอเด่นน้อย โอ้ยเดลันนา